นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สีสีสิทธิปะพลบวรแวนวิเศษอติเลกเตโช ชยตุภวัง ชัยมังคลาชัยมหามงคลมือนี้แม่นมือสันวันนี้แม่น วันดีวันดีที่อมุตตโศกตกใบนี้แม่นตกไม้จันขันใบนี้แม่นขันไม้แก้ว เท่าแก่ตกแต่งแล้วจึงได้แต่งพระควรมีเครื่องกันพำพร้อม เท่าแก่มานั่งล้อมอ้อมอยู่พระควรซ้อนล้อนใส่ลายมีทั้งฝ่ายผู้แขนมีทั้งแหวนใส่ก่อยปัดหน่อยซอยสร้างหวาน อาหารลายเลือหลากสะพะภาคพร้อมทุกสิ่งทุกอันมีทั้งผู้พันและหมากจีบเป่าวางหีบ เดาดามาละหอมห่วงเห่าเหล่ากองแก้วยกใส่ พาควรชวนกันมาม้วนเต่าข้าวต้มกล้วย บายสี กายหน่วยดีเกียงปอดประยอดไทยโทษ สาพลยานองค์มาแต่เมืองฝากวัดแกว่งนาตักสือ คุณสีคุณพันสมสีสันงามสะพาดเท้าจึงมี พานราชาอาญาปงสิทธิ ชัยปะพรบวรแวนวิเศษอติเลกเตโช ชัยตุภวัง ชัยมังคลังดังนี้เป็นข่าว บัดนี้คอยจักยอพาขวัญเอามาตั้งไว้ห้อง ฝูงพี่น้องสาวบ่าวน้องงาม บัดนี้ได้ฤกษ์งามยามดีเลิศแล้ว พ่อเฒ่าแก้ว จึงไปอาราธนาอาจารย์ผู้สลาด มานั่งสาดคุณควร คุณควรขึ้นเสมอจอมปราสาท คุณควรขึ้นเสมอธาตุผู้หลวง คุณควรขึ้น เหมือนดังภูเขาหลวงไกรลาส คุณควรขึ้น เหมือนดังธาตุหินแขนแสนพันปี อย่าได้สายเมือหน้า 5,000 ปี อย่าได้สายเมือหลัง ฮิโรติตัง ขอให้พวกเจ้ามั่นแจน ให้พวกเจ้ามั่นปานแท่นเหล็กแดง ให้พวกเจ้าแข็งปานแท่นหินลาด ให้พวกเจ้ามั่นปานเหลี่ยมบาทเสาเสมน จำเริญเป็นอาจกว้าง อย่าได้ตก อย่าได้ห่วง ให้พวกเจ้าอยู่สวัสดีแสนพันปี เจ้าอย่าได้ถอยเท่า วันค่ำเช้าให้พวกเจ้าอยู่สบายบาน เจียรการยืนยาวยิ่ง นับด้วยสิ่งอสงไขยบัดนี้ ฝูงข้าทั้งหลายทั้งอาญาเจ้านาย ราชการเฒ่าแก่ พ่อแม่พร้อมฝูงหมู่ วงศา มีทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน พร้อมทั้งนายก อบต. หลายคนมาคับคั่งสะพังพร้อมฝูงหมู่ นารีรวมกันมากระทำลาบายศรีสู่ขวัญให้แก่ เจ้าภาพเจ้าศรัทธาพร้อมด้วยครอบครัว เฮือนซานหลังนี้ ขอให้พวกเจ้ามีโชค ขอให้พวกเจ้าหายโศก โศกา ขอให้พวกเจ้าหายโพยภัยโรคาพยาธิ ทั้งอุบาทว์และจังหาย ทั้งหวัดไออันหายยิ่งถ้วนทุกสิ่ง อุปัทวะอันตรายจงสูญหายวินาศ ก็กาดเข้าในเนื้อจงหนีไกล ฝูงเสนียดจัญไรให้ปราชัย ห นห่างหมดทุกอย่าง นานาก็อันเกิดมาแต่กำเนิดหรือว่าเกิด อยู่ในสรีระร่างกายทั้งภายในและภายนอก ก็ให้ออกห่างกาย ก็ให้หายไปแต่มื้อนี้ต่อไปนี้ ก็ให้พวกท่านได้เลื่อนยศและศักดิ์ศรีต่อไปนี้ ก็ให้พวกท่านได้เป็นเศรษฐีสูงสุดขนาด ขอให้มีอำนาจกว้าง ถึงขอบเขตจักรวาล ศัตรูมารอย่าได้มาบังเบียด อย่าได้มีคู่เคียดส่อเสียดและหังสา ให้พวกเจ้ามีผญาปัญญาเฉลียวฉลาดองอาจ เหมือนดังพระนาคเสน ขอกะอย่าให้เห็น แค้นกะอย่าให้ฮู้ ยามพวกเจ้าอยู่ ขอให้พวกเจ้ามีชัย ยามพวกเจ้าไป ขอให้พวกเจ้ามีโชค ขออย่าได้มาผ่าน มารอย่าได้มาต้อง อุปสรรคขัดข้องอย่าให้มี ขอให้พวกเจ้า มีรัศมีใสส่องแจ้งทั่วทุกแห่ง โลกาเหมือนดังแก้วประภา งามดีใสส่องเป็นดังมุก แก้วส่องใสแสงเป็นของแพงอันล้ำเลิศ ขอจงบังเกิดแก่เจ้าเฮือน เจ้าซาน เจ้าบ้าน เจ้าซอง เจ้าศรัทธา ขอให้ไหลหลั่งมาเงินคำอย่าขาด เหมือนดังน้ำฝนหยาด หำแผ่นปัตตภี กิน 10 ปีอย่าได้บก จบ 10 ปีอย่าได้ลง อย่าได้บกเป็นหาด อย่าได้ขาดเป็นวัง สัพพะกาลังก็ยังเต็มดีดังเก่าทั่วทุกเท่า ตลอดฤดูกาล คันนอนหลับให้พวกเจ้าได้เงินหมื่น คันนอนตื่นให้พวกเจ้าได้เงินพัน คันนอนฝันให้พวกเจ้าได้เงินล้าน ออกจากบ้านให้พวกเจ้าโลม คุ้มเงินและคุ้มคำ ให้มีเสนานามแฮลังและแฮนา ให้พวกเจ้าได้นุ่งผ้าพื้นแสวไม้คำอำมหิตทางใจอย่าเข้ามาใกล้ไกลใต้ลุ่มฟ้า ให้มาน้อมดอกซอยศีลทั้งแดนดินทั่วประเทศให้มาสาเกตเก่า ก้มกราบดอกวันทาให้มาสักการะบูชาทุกวันอย่าได้ขาดให้พวกเจ้าได้ เสวยราชอยู่สร้างดอกกองเมืองให้มีสมภารเฮืองลือสาทั่วเท่า โศกหลับเขาลู่ลังไหลมาบัดนี้คอยจักเสินเอาเจ้ายอดฟ้ามาซอยเรียกเอาควร ว่ามาเยอะ ควรเอ่ย ควรจะไปปลูกผู้เป็นหากก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ควรจะไปปลูกหมากเป็นใบก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ควรจะไปปลูกหัวสิงไข่เขียวอ่อนก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ควรจะไปปลูกมันอ่อนเป็นเกลือก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะ ควรเอ่ย มานำทางคนทองมานำปองคนเที่ยวมากินข้าวต้มและของหวานมากินน้ำตาลและน้ำอ้อยหมอพรเอิ้นจอยจอย กวนเจ้าให้เต้ามา ว่า มาเยี่ยมควรเอ่ย ควรจะไปมุดน้ำสาใหญ่กินปลาก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ควรจะไปอยู่นากินข้าวก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ควรจะไปนั่งเฝ้าลูกๆหลานๆก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ควรจะไปสำราญเที่ยวเล่นก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะ ควรเอ่ย ยามเมื่อตาเว้นคำลงลับป่าแสงยามเมื่อตาเว้นแดงลงลับป่าใหม่ ควรเจ้าไปอยู่เหนือหรือใต้ก็ให้หีบมาเทียมคิงยาสา ควรเจ้าไปอยู่ฝากฟ้าแดนไกลก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ว่า มาเยอะ ควันเอ๋ย ควรเจ้ายังอาลัยนำผู้สาวสำน้อยก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ควรเจ้าไปกินลาบก้อยนำลูกนำหลานก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ควรเจ้าไปสำราญอยู่เมืองพญานาคก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ควรเจ้าไปลำบากนำหมู่ผีตายก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะ ควันเอ๋ย ทั้งควันในและควันนอกควันคอกและควันข้างควันเอวบางกลมเกี่ยวควันทองน้อยและหาวนมควันผมดำดูอาจ ควรปากตานแล้วเจรจาทั้งควนตาและควนคิ้วควนนิ้วและควนแขนควนขาแผ่นหลังไหล ละไม่นั่นแม่นควรหูก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะ ควนเอ๋ย กินข้าวผีให้เจ้าหากเกี่ยวมากผีให้เจ้าคาย ให้เจ้าคืนมาได้ทองเป่าให้เจ้ามาอยู่สืบสร้างดอแม่มารดาทั้งปิตาและเสือโคดอย่ากิ่วโกดโกธา ให้เจ้ามารักษาตนตัวเจ้า ตาบต่อเท้าเทียราคา ว่า มาเยอะ ควันเอ๋ย ควรเจ้ามาหอดให้อย่าไปสนป่านาควรเจ้ามาหอดนาอย่าไปสนป่าเขา ควรเจ้ามาหอดเหยาให้อยู่สุมจินเย็นขอให้ลูกหลานหลายแห่นมาล้อม อยู่พร้อมหน้าญาติหมู่วงศาการฝนตกอย่าได้ไปทางหลังคันฟ้าห้องเสียงดัง อย่าได้ไปทางหน้าให้โลกภัยพ่ายแพ้หายขาดจากกายสัพพะเคราะห์ทั้งหลายให้หนีหายไกลห่าง สัพพะภัยต่างๆให้หนีห่างไกลสูญให้เจ้าสุข สมบูรณ์เป็นหอมโพแก้วควรเจ้ามาฮอดแล้วให้มาเข้าแม่นสู่คิงให้มันมิดอิงติง ตั้งแต่มือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะ ควันเอ๋ย ความเจ็บเจ้าอย่าได้ ความไข้เจ้าอย่ามี ให้พวกเจ้าได้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี มีอายุยืนยาวยิ่ง ได้มีเป็นทุกสิ่งสมปรารถนา มีพลานามัยแข็งแฮง บ่แก่บ่เฒ่า เงินทองไหลหลั่งเข้าสู่มื้อสู่วัน ชยตุภวัง ชยมังคละ ชยมหามงคล จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ก็ข้าเทอญ สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัพพโสตถี ภวันตุเต สีสีสิทธิชัยภิรมย์พรหมา สวัสดีไมตรีชัยโชค ฝูงข้าทั้งหลายขออัญเชิญเทพยดาเจ้าท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่กับทั้งครุฑนาค อยู่ฟากฟ้าภายบน เจ้าจงพาลี้พ้นขึ้นสู่เมืองฟ้า อวยหน้าขึ้นสู่เมืองสวรรค์ กับทั้งสักกุตนวิเศษภาวนา เจ้าจงเสด็จออกหนีไปแล้ว ขอให้ฝูงข้าทั้งหลายมีโชคชัยชนะพ่ายแพ้ผจญมาร ฝูงข้าทั้งหลายจึงได้อาราธนาเทพยดาเจ้าทุกหมู่เข้าสู่ฟังธรรมจำศีลบ่ประมาท อันหนึ่งฝูงข้าทั้งหลายได้ปรารถนาต่างต่างกัน บางของปรารถนาให้หายโรคาพยาธิ บางของปรารถนาได้อาราธนาศีลยอดยิ่งฮู้แจ้งสิ่งของทาน จงเสด็จญาณขึ้นสู่เมืองฟ้า อวยหน้าขึ้นสู่เมืองสวรรค์ทุกตนทุกตนทุกองค์ทุกองค์ ก็ข้าเทอญ